Papa,
Mhm.
ตอนนี้แม่ ขุนเดชก็มาฮอดโรงพยาบาลแล้วจ้า
warum sind da Pflanzen?
โรงพยาบาลก็สิเงียบเงียบ เนาะ
Aussehen und besser aussehen als nur Steinboden.
กำลังท่าห้องเขากำลังจัดห้องให้จ้า แต่ว่าเขาบ่ให้เด็กน้อยเข้ามาเยี่ยม
Ist Boden. Nur Steinboden hässlich.
เขามาได้แต่ผู้ใหญ่ คุณ ก็ลอยขึ้นมา
Ja, sieht doch besser aus mit dem Grün.
Und warum ist es auch Löcher so?
เพราะว่ามันจำเป็นแม่ขุนเดช เอิ่ม
Warum wird es nicht
ต้องให้แฟนขึ้นมานำจ้า เพราะว่าต้องมาเซ็น
Haus da?
เอกสารโน่นนี่นั่นเนาะ
Naja, das macht man nur bei großen. Wir wollen ja Blumen und immer mal wieder Gemüse haben.
อืม คนก็สิเงียบเงียบ นี่ละจ้า ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่ง เที่ยงนี่ก็สิได้เข้าห้องผ่าตัดหรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นจ้ะพี่ น้อง
Ja, hier rübergerannt.
เนาะ
Ich weiß es nicht.
นี่เป็นห้องนอนนะพี่น้องเนาะ มีสองเตียง สองคน
Da ist ja hier hoch.
อยู่ในห้อง อันนี้ขออ่ะ
Selena.
อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ อาบน้ำได้ Toilet โยนัสทำ
Baby.
ปิ๊ปิ ห้องก็จะมีโทรทัศน์น้อยๆให้เนาะจ้าอันหนึ่ง โทรทัศน์ใส่ Wi-Fi ฟรีเนาะ เตียงปรับตามปกติโรงพยาบาลนั่นล่ะจ้า อันนี้บรรยากาศข้างนอก คือตอนนี้ว่าพี่น้องหิวข้าว แต่คนที่อยู่ห้องเดียวกันเพิ่นกินข้าวเนาะ แม่ขุนเดชต้องท่า ต้องท่าผ่าตัดก่อนช่วงนี้กินข้าวบ่ได้ หิวข้าว หิวข้าว อืม มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า ผ่าตัดเมื่อวานแล้ว ประมาณบ่ายเมื่อวาน ผ่าตัดเมื่อวานแล้วประมาณ ประมาณบ่ายสาม แล้วก็แบบ หลังจากผ่าตัดปั๊บปวดท้องปวดหัว แล้วก็ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืน จั่งได้กินข้าว จั่งได้กินข้าว แล้วก็ตอนนี้มันเป็นเช้าประมาณหนึ่งโมงเช้าวันที่ยี่สิบห้า ปวดหัว เจ็บแผล แต่ก็ไหว ไหว คุณมาเยี่ยมแม่คิดถึงแม่ไหมลูก
Ja.
อ๋อ
Wohin?
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ อืม สวัสดีครับหน่อยแล้วแล้ว
Mm.
สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อืมไม่เห็นยกมือไหว้เลย มานี่สิแม่แม่หอมหน่อย มาแล้วมาให้หมาม่าหอมหน่อย
Hast du gut geschlafen?
อ๋อแม่หลับ อืม
Mm.
เป็นยังไงบ้างอยู่กับป๊าป๊าสองคน
Gut.
พูดดื้อกับป๊าป๊าไหม ตอนนี้ เป็นแลงวันที่ ยี่สิบเอ่อยี่สิบห้าจ้ะ เป็นเย็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะ หมอเขาก็มาปลดสายเหี่ยวแล้วก็สายเลือดที่ต่อออกจากแผลผ่าออกอะจ้ะ แล้วเขาก็ให้เริ่มย่างได้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มเนาะ รู้สึกว่าจะมีเลือดดัง เลือดจมูกไหลออกมาจักหน่อย เขาก็บอกว่าถ้ามันไหลบ่เซาให้บอก ให้กดบอก แล้วก็นอนอยู่ในห้องนี่นอนคนเดียวจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกพี่น้อง แม่ขุนเดชก็เริ่ม ย่างเองได้จ้ะ ไป ล้างหน้าล้างตาเอาเองได้เนาะจ้ะเนาะ ฝนก็ตก แนวกินอาหารเช้าอยู่เมืองนอกก็สิเป็น <laughs> ขนมปัง น้ำผึ้ง แล้วก็แยะ แล้วก็แยมจ้ะ แยมแล้วก็โยเกิร์ตเนาะจ้ะเนาะ โยเกิร์ต มีน้ำ แล้วก็ชาแก้วหนึ่งจ้ะ เป็นน้ำชา ยาที่ต้องกิน มื้อนี้แม่ขุนเดชก็ยังอยู่ห้องคนเดียวอยู่จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวสายๆเห็นนางพยาบาลบอกว่าสิ มีคนมาแชร์ห้องนำอยู่จ้ะ เพราะว่าห้องนี้แชร์ได้กันแค่สองคนเนาะ อืม อาหารเช้า อันนี้ก็เป็นยาแก้ปวด ไว้นี้ก่อน อาการก็ยังแบบเจ็บ เจ็บหน้าท้องพี่น้อง เจ็บ เจ็บหน้าท้องแล้วก็ยังเวียน เวียนหัว เวียนหัว แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นหลาย อาจสิได้นอนอยู่ประมาณอีกจักคืนสองคืนเนาะพี่น้อง ก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้ะ ลางคนก็ถามมาว่า อั่น แม่ขุนเดชมีอาการแนวใดจั่งรู้ว่าเจ้าของมีซีสต์เมนพี่น้อง เมนประจำเดือนจ้ะ ประจำเดือนมันจะออกมาหลายผิดปกติ ออกมาหลายแล้วก็ยามเป็นประจำเดือนจั่งซี้ สิปวดท้อง ปวดท้องแล้วก็มีไข้พี่น้อง บ่มีเหื่อมีแรง คือถ้าเป็นเมนนี่คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยแม่ขุนเดช เมื่อย ผ้าอนามัยนี่แม่ขุนเดชต้องใช้รุ่นแบบ อยู่นี่มันสิมีรุ่นใหญ่ใหญ่พี่น้อง รุ่นยาวแต่ส่ำนี้มาฮอดส่ำนี้นะ ผ้าอนามัย แล้วมันสิกว้างพี่น้อง ใช้ประมาณกลางวันสาม สามชิ้น แล้วก็กลางคืนสามชิ้น ถ้ายามกลางคืนส่วนใหญ่แม่ขุนเดชก็สิใช้วิธีเอา อ่า แพ อ่า เอาคล้ายคล้ายแพมเพิร์สผู้ใหญ่มาใส่
Guten Appetit.
Danke <laughs> เอาแบบใส่ทั้งผ้าอนามัยแล้วก็แพมเพิร์สผู้ใหญ่มาใส่ เพราะว่าเลือดมันออกมาเป็นก้อนแล้วก็แบบ เออ มันปวด ยามกลางคืนก็บ่ได้อยากลุกเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มันก็เป็น เป็นมาโดน เป็นมาโดนเติบแล้ว แม่ขุนเดชก็ถิ้มมันมาไว้เนี่ยประมาณ เป็นจั่งซี้ประมาณสามปีกว่าแล้วจ้ะ สามสี่ปีเนาะ สามสี่ปี ที่แรกหมอเพิ่นก็ตรวจเห็นอยู่ว่ามันเป็นก้อน เพิ่นเห็นแค่เป็นก้อนเพิ่นก็ว่า เออ เอาไว้ก่อน ถ้ามันบ่ใหญ่อิหยังต่อไปเนาะ เออ จนก็นี่ล่ะ จนแม่ขุนเดชรู้สึกว่าบ่ไหวแล้วกับการเป็นเมนแต่ละเทื่อนี่มันทรมานเนาะ เพราะว่าเมนมันมาหลายเกินไป แล้วก็เราเสียเลือดหลาย เราเฮ็ดหยังบ่ได้เลย บ่มีเหื่อมีแรงเป็นไข้ ก้อนเนื้อมันก็ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย เพราะว่าแม่ขุนเดชสิเช็กซุปีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าคือ คือบอกอะจ้ะ กับหมอสูติอะ หมอตรวจภายในเพิ่นเห็นแค่ก้อนเดียว พอมาโรงบาลใหญ่เพิ่นบอกว่ามันมีหลายก้อนอยู่รอบนอกเนาะ อยู่รอบนอก ทางที่ดีก็คือแนะนำให้ตัดถิ้มถ้าเราบ่ได้อยากมีลูกแล้วนะ แต่ว่าก็ยังเหลือรังไข่ของเราไว้ถ้าผลิตฮอร์โมน เราก็สิบ่เป็นวัยทอง แต่ถ้าลางคนตัด จำเป็นต้องตัดรังไข่ออกไป คนนั้นจะมีปัญหากับฮอร์โมนจ้ะ เออ นั่นล่ะ ก็นี่ล่ะค่ะจ้ะ เป็นสาเหตุที่เป็นหยังแม่ขุนเดชถึงได้ไปหาหมอแล้วก็ต้องมาผ่าตัดเนาะ อยู่โรงพยาบาลมันก็อาจสิเหงาๆนะพี่น้องเหงาๆเขาก็ให้คนมาเยี่ยมได้นะจ๊ะที่จริงก็มาเยี่ยมได้แค่ สามสิบนาทีแล้วก็ ให้ญาติมาเยี่ยมได้ผู้เดียว อาหารเย็นจ้ะ บรีทูบีทูธ แล้วก็เป็นนี่ละม้วน ขนมปัง อาหารเย็นนะคะ อาหารเย็นของวันที่ยี่สิบเจ็ด โยเกิร์ต ขนมปังเนย คนมาเยี่ยม มาเยี่ยมแม่เหรอ
Jello. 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 Wo, wo ist Papa? Wo ist er? Nochmal.
Nochmal.
มามาบ่เอา จ้ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดพี่น้องแม่ขุนเดชก็กลับมาบ้านแล้วจ้า ออกจากโรงพยาบาลประมาณสิบโมงเช้าเนาะแฟนไปรับ คุณไม่ทำลูกหัว <laughs> เออก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับจ้าพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเนาะเฮ้ย ห่วย
Hast du was gemerkt?
คุณ
Hä?
จะมาตัดผมกันทำไมเนี่ย
Im Sofa.
ขุน เหลือบบ่หัวแหงวากเนาะ อืม สิมาตัดผมกัน <laughs> ดื้อบ่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆทุกคู่ทุกคนทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแม่ขุนเดชเด้อจ้าที่ให้กำลังใจแล้วก็ ยังติดตามแม่ขุนเดชเสมอมาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ก็เดี๋ยวถ้าหายดีจั่งใดกินอิหยังได้แหน่อิหยังจั่งใดก็สิเริ่มเฮ็ดคลิปจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายังแบบ ยังยัง ยังแบบ มีอาการเวียนหัว แล้วก็หิวนอนอยู่ตลอดเวลาจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง Thank you so much my friend.
Oh Gott.
So พ้อกันคลิปหน้าจ้า